ข้อความพิเศษถึงคุณวันนี้นะคะ วันที่คุณได้มาเจอคลิปนี้นี่แหละ มาดูข้อความพิเศษอะไรนะคะ ที่มีถึงคุณ จากไหนไม่รู้ <laughs> จากไหนไม่รู้นะคะ เพียง Temperance ตอนนี้ชีวิตเรากำลังมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเชิงทางด้านสถานการณ์นะคะ เออ แล้วมันเหมือนคุณต้องการความสมดุลในชีวิตนะคะ นี่อาจจะมาจาก Spirit Guide ของคุณนะคะ หรือไม่ก็เป็น Angel ผู้พิทักษ์ของคุณนะคะ เหมือนเทวดาประจำตัวของคุณนั่นแหละกำลังบอกคุณ เอ่อ เรียนรู้ที่จะแบบว่า เอ่อ มองสิ่งที่มันแตกต่างนะคะ ใน ในชีวิตประจำวันในสิ่งที่เราเจออ่ะ อืม แล้วไงต่อ ว้าว The World มี มีแต่ไพ่ที่สตรองมากๆเลย The World คือมันเปลี่ยน แต่มันเป็นโอกาสถึงการได้เริ่มต้นใหม่ ได้ take action ใหม่นะคะ แล้วก็ไปไกลกว่าเดิมนะคะ คุณจะไปไกลกว่าเดิมแน่นอน จากช่วงเวลาที่แบบ จากนี้ไปอ่ะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลง แต่คุณเข้าสู่จังหวะนะคะ แห่งการเรียนรู้ แห่งการเริ่มต้นใหม่ เกิดขึ้นด้วย ถ้าคุณกำลังเจอความสับสนในชีวิตตอนนี้ ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวล ทุกอย่างจะโอเค หลังจากเหตุการณ์นี้สงบลง บอกไว้เลย อืม บางคนก็เจอพิษรัก <laughs> เจอพิษรัก เจอเรื่องไม่ได้ดั่งใจ รู้สึกว่าเจ็บปวด เจ็บปวดนะคะ มัน มันบอกใครไม่ได้ บางทีมันน้ำท่วมอก น้ำท่วมปากนะคะ มันรอการจัดการในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย อืม เจ็บ เจ็บเหมือนล้มทั้งยืน บางคนก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ มันเลยทำให้คุณวุ่นวายไปหมดเลยตอนนี้ เอาแหละ มองไปข้างหน้านะคะ มี สามสามสาม ขึ้นมา มี Angel Number สามสามสาม ขึ้นมา ก็คือว่าคุณได้รับการ support ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นกับคุณก็ตาม ความช่วยเหลือข่าวดีแสงสว่างนะคะ คุณคนใหม่ เวอร์ชันใหม่ๆ หรือว่าเขาเรียกว่า ความสำเร็จนะคะ มัน มันรออยู่ มันรอคอยคุณอยู่นะคะ อันนั้นก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ให้ได้ นี่เป็นข้อความนะคะ ถึงคุณ ถ้าคุณได้มาเจอวันนี้นะคะ แล้วเขาก็อยากจะบอกคุณนะคะว่า คุณได้รับการ support เขาอยู่กับคุณตลอดเวลานะคะ Angel ผู้พิทักษ์ของคุณเนี่ย อืม เห็นไหม เออ ขอหนึ่งใบสุดท้ายจาก Angel ผู้พิทักษ์ของคุณนะ คุณอาจจะเห็นผีเสื้อ ที่เป็นสัญลักษณ์ว่าคุณไม่ได้ตัวคนเดียว ผีเสื้อสีแปลกๆ บอกว่าโอกาสกำลังจะมา โอกาสกำลังจะมา คุณอาจจะได้รับโอกาสทางด้านการเงินมีโชคลาภก็ได้นะคะ หรือเป็นสัญญาณที่บอกว่าการเริ่มต้นได้มาถึงแล้วนะคะ จงเริ่มต้นมันนะคะ ทำโอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์นะคะ กับตัวเอง สิ่งที่ดีรอคอยคุณอยู่ ขอให้คุณโชคดีค่ะ